สวัสดีครับ FC ช่องนักพัฒชาแนล สวัสดี FC ทางฝั่งลาวทางประเทศลาวเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็พามาเบิงนันทวันภาพยนตร์เนาะครับเนาะเพิ่นอยู่หลังวัดครับอยู่ในทุ่งนาครับอยู่ในทุ่งนา FC Hello FC อินเดีย นันท FC นันทวันภาพยนตร์ทาง YouTube ทุกท่านนะครับ อันนี้ก็ครับพิกัดอยู่ในทุ่งนาครับหลังวัดนะครับ ผมก็มาเลิกงานก็มารถผมจอดอยู่นู่น นู่นครับดำๆนะครับ เดี๋ยวซูมให้ดู เนี่ยรถผมจะจอดอยู่ตรงนั้นนะครับ สถานที่จอดรถ แคบ เอ๊ะจริงๆผมเอามาจอดตรงนี้ก็ได้นะเนี่ยตรงเนี้ย มาจอดตรงนี้ก็ได้นะ จอดไกลไปไหมเนี่ย จอดไกลไปอ่ะผมน่าจะมาจอดตรงนี้เดี๋ยวผมจะขยับมา เดินไกล เนี่ยครับก็เขากำลังติดตั้งอุปกรณ์นะครับเสียงเขา ดึง เสียงกลางนะครับขึ้นเสียงกลางนะครับ ก็ถึงพิกัดงาน เจอนี่ครับ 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 รถยูทูบเบอร์ดังนะครับ สระกาวคันยึงนะครับ
ถึงแม้ว่าจะยังมีโรคอยู่แต่ก็เป็นโรคที่ เมื่อเกิดขึ้นแล้วก็ ต้องรักษา ไม่รู้ว่าป่วยว่าไข้ก็ไม่ต้องแยกตัวไม่ต้องแยกตัวไปอยู่ต่างหากไม่ต้องมาเข้าหมู่
นี่ครับ นี่ อยู่หลังวัด ค่อนข้างแคบนะครับดูสถานที่ เป็นทุ่งนาก็จริงแต่ดูแคบ ตามเสื้อเลยครับ ตามเสื้อนี่เลยครับ เนี่ยครับ เครื่องปั่นไฟก็มาแล้วนะครับ ณัฐวุฒิ พาวเวอร์นะครับ <laughs> ณัฐวุฒิ พาวเวอร์มาแล้วนะครับ FC ครับ เดี๋ยวพาไปดูเขาติดตั้งอุปกรณ์นะครับ เดี๋ยวรถมาจอด สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับ ได้เห็นรถสระกาวคันยิงอยู่ไหนเนาะตัวคน สวัสดีครับ
ทำไมถึงว่าให้ส่งพิกัดมันส่งยังไงเหรอผมส่งไม่เป็น
<laughs> ส่งไม่เป็น โทรศัพท์ช่างหวานมันส่งไม่ได้มั้งหรือยังไงจริงๆมันส่งได้หมดแหละไม่ว่าโทรศัพท์รุ่นไหน ถามชาวบ้านเขาถามอะไรถามอย่างตอบสองอะไรอย่างเงี้ย
ไปตรงนี้แล้วตรงไหนอีกยังไงอีกอ้าวยังไงอีกอ้าว
นี่ไงก็ส่งตำแหน่งนี่ไงก็กดเข้าไป
ปึ๊บเอาแล้วไปไหนอีก
แล้วก็
แน่มันยกเลิกการส่ง
งง
เออ
มันไม่ไปอะเนาะ
นั่นแหละ
มันไม่ไป น่าผมเห็นรถซอกกาวคันยิงเขาอยู่ไหนไม่รู้
ผมบอกว่า เนี่ยอยู่แถวนี้แหละ
บอก
ต้องใช้ ไปกับสาวเลยมั้ง
กำลังขึ้นเสียงกลางนะครับกำลังขึ้นเสียงกลาง
ลองเคลียร์มือหนึ่ง มีเลือดออกทางขา ที่ทางปาก นั้น ไม่ถึงตรงนี้เนี่ย อี โน่ตะวันไปโป้โน่คนเดียวหนูในป่าต้นกล้วยไป ไปเลยตะวันไปเลย กินอะไรมานะตะวัน
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
มึงขึ้นก็บ่ไป
<laughs> เมื่อคืนติดธุระว่าจะไปแล้ว
ฮะ ฮะ มึงมีไฟถ่ายเลย
รถติดแล้วว่าจะไปพอดีหลานมาจากบุรีรัมย์มาเดินเรียง
อ๋อจับ จับใส่กรอกเนี่ย
มาเดินเรียง
ดู
มาเดินเรียงจะเอารถ พ่อเขาส่งรถไงเวลาเขาตายรถเขาก็ต้องหยุดส่งเขาก็ต้องได้รถมา
ไอ้ผู้จัดการเขาถ่ายผู้เดียว
อะไรอย่างเงี้ย
กูมึงขึ้นแต่เจ้าไปเลย
คนหลาย
กูมีแต่แม่
<laughs>
ลูกผู้ว่ามีแม่อะไรโอ้คนเต็มบึ้งเลย
อ๋อบอกครับ ฮะ เดือนเพ็ญ
ตายอรไทย
อ๋อตายแล้วครับครับ
เขาว่าตายอรไทยคนบ่หลายสิมันคนไปแต่จะไปที่
อ๋อ ครับ
แม่หลายคน
ว่าจะไปแล้วติดธุระมาไปไม่ได้
แม่หลาย มีแต่ตัวนี้ขนาดนี้เลย
<laughs>
ขนาดนอนลักจอง เขาจะไปเหยียบหัวจะเกี่ยวเขาไป
อ๋อครับ
เขาว่าขอนอนนั่นแน่
โอ้ ครับอยู่หลังวัดนะครับก็อยู่หลังวัดเนาะ ทางทีมงานกำลังเร่งมือนะครับเร่งมือติดตั้งอุปกรณ์นะครับ มีการไถคันนาออก นั้นเป็นแท่นเครื่องฉายนะครับ ครับแม่ค้าร้านค้าเยอะมากเลยนะครับ ร้านค้าเยอะมากเลย ครับก็ติดตั้งอุปกรณ์ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับ